โยธินจะมาบอกวิธีการเชื่อมต่อระบบ Wi-Fi และการโหลดแอปนะของตัวโดรน เอฟ หนึ่งแปดสี่ ตัวจัมโบ้นะฮะอ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ รุ่นนี้นะฮะแกะออกมานะครับ ก็เปิดออกมาเนี่ยฮะนี่คือโดรนนะครับ อันดับแรกนะครับผมก็เดี๋ยวเราไป อ่าโหลดโปรแกรมก่อนนะครับ โปรแกรมตัวนี้นะฮะก็สามารถนะครับโหลดได้ทั้งอ่า iOS แล้วก็ Android นะครับผม Google Play นะครับวิธีการโหลดนะครับผมก็เข้าไปที่ ไลน์ นะครับ เข้าหน้าหลักนะครับ เข้าเพิ่มเพื่อนนะฮะเข้าตัว คิว อาร์ Code ตัวนี้นะครับ แล้วก็สแกน ผมใช้เป็นตัว iPhone สิบสาม นะฮะผมก็จะสแกนตัว iOS นะฮะตัวนี้นี่นะครับ เขาจะมีตัวลิงก์ขึ้นมานะฮะเราก็แตะเข้าไปครับ ทีนี้ก็กดทำการนะฮะติดตั้งได้เลยนะฮะตรงนี้จะขึ้นมาให้เราติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งไว้แล้วนะฮะ Wi-Fi ชื่อ Wi-Fi ยู เอ วี นะครับ แต่ถ้าเกิดใครทำไม่ได้นะฮะคุณสามารถเข้าไปที่อ่าอย่างอย่างโทรศัพท์ iPhone ก็เข้าไปที่ Play Store นะฮะ พิมพ์คำว่า Wi-Fi เว้นวรรค ยู เอ วี นะฮะแล้วก็กดเข้าไปนะครับ มันจะมีตัวแอปตัวนี้เด้งขึ้นมา คุณก็กดติดตั้งได้อ่าเราก็กดถ้าติดตั้งเสร็จครับกดเปิดไปนะครับ หน้าตาแอปจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะทุกคนนะฮะอ่าทีนี้นะครับใส่แบตเตอรี่ลงไปนะครับ อ่านี่นะครับ แล้วก็กาปีกออกนะครับ เปิดสวิตช์นะครับผมตรงนี้ กดค้างนะครับ ให้มีไฟติดนะฮะแล้วก็วางนะครับ แล้วก็ตัวรีโมทนะฮะทำการเซ็นเซอร์ก่อนนะครับ เปิดสวิตช์ตัวรีโมทครับ ดันขึ้นสุดลงสุดหนึ่งที ให้ตัวโดรนกับรีโมทเซ็นเซอร์กันนะครับ ทีนี้ ไปที่ตั้งค่านะฮะ ไปที่ตั้งค่านะครับ เข้า Wi-Fi ก็ได้ หรือใครจะเข้า Wi-Fi ก็ได้นะครับ ไปที่ Wi-Fi นะฮะเขาจะมีตัว รหัส Wi-Fi ของตัวโดรนขึ้นมา จะเป็นตัวนี้ครับผมเนี่ยฮะอ่า Flow ครับ สี่ เค กดทำการเชื่อมต่อนะฮะ ทีนี้เราก็รอให้เขาเชื่อมต่อก่อนนะครับ อันนี้ขีดถูกแล้วเชื่อมต่อเรียบร้อยนะฮะ เราก็ไปที่หน้านะฮะโปรแกรมที่เราโหลดไว้นะครับ นี่นะครับ Wi-Fi ยู เอ วี กดเข้าไปอย่างนี้นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ Start ถ้าเกิดใคร ติดตั้งใหม่ๆนะฮะ เราต้องกดอนุญาตอนุญาตนะครับ ทุกอย่างเลยนะฮะ เพราะว่าจะให้เราดูภาพได้ บันทึกภาพลงเครื่องได้นะฮะ ต้องกดอนุญาตก่อนนะครับ ถ้าคนติดตั้งใหม่นะฮะ แต่ผมติดตั้งมาแล้วนะฮะ อ่ะกดที่ Start ได้เลย นี่นะฮะ นี่ครับ ตัวกล้องก็จะมาแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือกล้องสดๆผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับ ขนาดความชัดกล้อง หนึ่งพันแปดสิบ พี นะฮะ ถ้าเราเล่นผ่านตัว รีโมทคอนโทรลคุณจะเอาตัวบังคับหน้าจอออกกดที่โหมดเครื่องบินนะครับ ตัวนี้ถ่ายภาพนะฮะ ถ้าถ่ายภาพนะครับ กดฝั่งขวามือนะครับ หน้าจอนะฮะ เห็นตัวรูปกล้องไหมเนี่ยฮะ อันนี้คือถ่ายภาพ ถ่ายวิดีโอให้กดที่ตัวกล้องวิดีโอครับ และเขาจะมีตัววินาทีขึ้นให้ตรงนี้เห็นไหมครับ นะฮะ ทีนี้กดหยุดก็กดที่ตัวกล้องวิดีโอนะฮะ ตัวนี้มีสองกล้องนะครับทุกคน ก็นี่นะฮะ กล้องใต้ท้องมี คุณก็กดด้านซ้ายมือนะฮะที่เป็นตัวรูปกล้องด้านซ้ายมือนะครับเอาดูนะฮะ นี่นะครับ กดหนึ่งที อันนี้จะเป็นกล้องใต้ท้องละ อันนี้คือกล้องใต้ท้องของโดรนนะฮะ นี่นะฮะ กล้องใต้ท้องนะครับผม กดสลับก็กดตัวนี้อีกหนึ่งทีไปเป็นกล้องหน้าครับผมนะฮะ ต้องการดูภาพระหว่างถ่ายก็กดที่ตัวนี่นะฮะรูปแผ่นภาพตัวนี้นะครับ เนี่ยเขาจะขึ้นมานะครับ เป็นตัวรูปกล้องวิดีโอนะฮะ แตะเข้าไปดูได้เลย นะครับ ถ้าเรากดอนุญาตหมดแล้วนะฮะ ตัวภาพพวกนี้มันจะโหลดไปที่ตัว คลังภาพในโทรศัพท์มือถือของเรานะฮะทุกคน โอเคนะฮะ กดอ่ากลับคือตัวนี้นะครับนะฮะ นี่นะครับแบบนี้นะฮะ ก็ลองเอาไปฝึกเล่นกันดูนะครับผมตัวโดรนนะฮะ F หนึ่งแปดสี่ ขนาดไซส์ใหญ่ครับ ถ้าเกิดสนใจสั่งซื้อก็กดที่ตะกร้าได้เลยครับ ขอบคุณครับ